โรงงานแห่งหนึ่งมีพนักงาน หนึ่งพันห้าร้อย คน อัตราส่วนของพนักงานชายต่อพนักงานหญิงคือ สองต่อสาม พนักงานชายบางคนถนัดซ้าย โดยคนถนัดซ้ายต่อคนถนัดขวาคือ สองต่อสาม เหมือนกัน คำถามคือ โรงงานแห่งนี้มีพนักงานชายถนัดซ้ายกี่คน พนักงานมีทั้งหมด หนึ่งพันห้าร้อย คน แบ่งเป็นชาย และก็แบ่งเป็นหญิง โดยอัตราส่วนชายต่อหญิงคือ สองต่อสาม ครูแซมเคยสอนพวกเราแล้ว สองต่อสาม จะรวมกันได้ห้า เอาห้าไปหาร หนึ่งพันห้าร้อย ห้าตัดครับ ห้าหนึ่งห้า ห้าสามสิบห้า กลายเป็นสามร้อย โอเคไหม พอเราได้เป็นสามร้อยแล้วทำยังไงต่อล่ะครับครูแซม เอาเลขสามร้อยที่ครูแซมสอนน่ะมาคูณไง ก็สอนไปแล้วไง ถูกต้องไหม เอาสามร้อยมาคูณ คนนี้ชายก็จะได้เป็นหกร้อยทันที และหญิงก็จะได้เป็นเก้าร้อย ในพนักงานชาย มีพนักงานชาย มีคนถนัดทางซ้ายและถนัดขวา คือสองต่อสาม เราก็แยกไปอีกสิครับ ซ้ายกับขวา ถนัดซ้าย ขับถนัดขวา คือเท่าไหร่ครับครูแซม สองต่อสาม คำถามคือถนัดซ้ายเท่าไหร่ โอ้โห แค่ตอบแค่นี้เองนะ ง่ายมาก ก่อนอื่นพวกเราทำยังไงก่อน เทคนิคเหมือนเดิมเลย ก็เอาสามบวกสองเป็นห้าสิ เพราะว่าคุณแบ่งหกร้อยเป็นห้าส่วน เอาหกร้อยหารด้วยห้า ตัดตัด ห้าหนึ่งห้าเศษหนึ่ง ห้าสอง เฮ้ย เห็นไหมเด็กๆ มันง่ายมากเลย เฮ้ย พอได้ปุ๊บ เอามาคูณด้วยร้อยยี่สิบ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสองร้อยสี่สิบ ตรงนี้ก็จะได้เป็นสองร้อยสี่สิบ ไอ้ยา เห็นไหม ตอบแล้ว พนักงานชายถนัดซ้าย สองร้อยสี่สิบ คนจบ